อันพัดคนาไส้มหมูค่ะพี่น้องคะเอาพริกน้ำปลาให้ลุงป้านาอาได้ดูนะคะลาดลงไปช้ำๆก้าเข่าเลยค่ะอันนี้กินเยอะจักรใส่อย่างบุ่มบั่บุ่มบลงไปเนาะชํำๆค่ะอาหาร จานด่วนนะคะอาหารจานด่วนกินคนเดียวค่ะครับให้ดาวค่ะ อ,อยากกินให้จาของเสื่องพี่น้อง คำลำปังบาร์ไส้พริกน้ำปลาสั่งเพิ่นผัดเผ็ดแบบยากซ่วงไหมค่ะยากซ่วงดังอยากซ่วงข้อแบบ มีทุกเมนูนะคะอาหารร้านเราสั่งได้ค่ะพัดใบจนพักเยี่ยงเสาจนเย็นอุ้นสองเซวค่ะเวลามีลูกค้าเข้าค่ะเป็ดงานก่อนค่ะเวลาว่างเราค่อยมานั่งกินนะคะ แบบโดดออกจา,ากันลูกค้ากับกำลังกินอยูอ่ข้างนอกกันค่ะขอขั่วกับแมวขั่วคนละมุมเลยอือ ท <ừ. S 2> <ừ. S 1> ักทักหอดอสบรา รับไปอืม <interfer> เ <es it contemporary> ิดอยากพักแล้วพี <AUDIO så rails> ่น้องเอ้ยลูกค้าเพชรพ้องไอ เมนูพัดขนาเนี่พัดแซ่งยงกับแสบพี่น้องบวกกับซอสอนเนกประสงค์ของกุ๊กข้าเพลินฮิตนะแสบหลาย ย่ต้างประเทศนี่ยขันขาดได้ได้กินเขาเนี่โอ้ยขันแสบค่ะทุกขาดนะขนมปังค่ะ

ว่าสินหนึ่งป้าแก่แค่น,นึ่งป้าใหม่หมอก็วาไม,ม่เขาเนียวค่ะต้องรอสั่งนะฮะ แบบข้ามเสือต erm ันตันแบบหลายลูกค้ายังอยู่สามสี่คนะข้างนอกก็เดี๋ยวกินมดบ้านนี้พี่น้องว่า

xuống mời hắn đèo xuống và hấp chặt nè cái một cái nhoi đắng có thuộc thấy không 嗯。 ฮึฮึผู้บ้านคอยว่าคอยกินสซ่างไม่รียกนเสียบเอี๊มอาหารไปหนักเสียหิวเนาะกินลูกค้าเมันเป็นก้นเหมือนนี่หนัก dắp bói thì cho khoáng nữa <laughs> ăn bói cho khoáng nhiều, chứ làm kinh thẳng đấy à <laughs> hết cả cái màu ngoài đẹp